โอ้ย
เห็ดโคนครับท่านผู้ชมที่ ติดตามชมนะครับ นี่เห็ดโคน ชาวบ้านนะครับที่บ้านยางขาคีม ตำบล ทุ่งนารี อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับ โชคดีนะครับ เห็ดโคนขึ้น เต็มสวนเลยนะครับ เก็บตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าตรู่เนี่ย เก็บเห็ดไม่หยุดเลยนะครับ เห็ดขึ้นเต็มสวนเลยนะครับ นี่ท่านที่เห็น นะครับขาวๆเนี่ย นะครับ เห็ดโคน ทั้งหมดเลยนะครับ ริมทางเดินในสวนเนี่ยก็เห็ดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ มีแต่เห็ดโคน เต็มไปหมดนะครับ ขาวๆนะครับ นี่อยู่ใต้กอหญ้านะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูดีนะฮะ นี่ขาวๆเนี่ยนี่คือเห็ดโคนทั้งหมดเลย เห็ดโคนหมดเลย เดินไม่ระวังเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ดูนะฮะขาวเต็มสวนไปหมดเลยท่านผู้ชม ไกลๆนะครับ ไกลๆเนี่ยเห็ดโคนหมดเลย ดูนะฮะขาวไปหมดเลย เจ้าของสวนเก็บตั้งแต่เช้านะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับผมเดินไม่ระวังเนี่ยเหยียบไปแล้วหนึ่งอันนะครับ แต่ไม่ยังไม่เละนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยตุ่มๆอย่างเงี้ยนี่เห็ดโคนหมดเลยท่านผู้ชม ดูนะฮะนี่ เวลาจะเก็บเนี่ยก็ต้องขุดให้ถึงรากนะครับ เพราะว่า รากมันจะยาวนะครับ ก้านมันจะยาวมากนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ ก้านยาวมากนะครับ ก้านจะยาว ดูนะครับ นี่วันนี้ได้แล้วประมาณ 30 กิโลแล้วนะครับ เป็นหมื่นนะครับ นี่เฉพาะเห็ดโคนเนี่ยวันนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทแน่นอนนะครับ ที่ขึ้นเยอะอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเขาใช้ น้ำหมัก จุลินทรีย์ จาวปลวกนะฮะจาวปลวกท่านผู้ชมครับ ขาวไปหมดเลยนะครับ ใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับรดนะฮะ รดน้ำนะนี่เดินไม่ได้วางเดินไม่ระวังเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมดูนะฮะ ขึ้นเต็มเลยนะฮะมีแต่เห็ดเห็ดนู่นก็เห็ดนะครับ เต็มหมดเลย เจ้าของ สวนเนี่ย เก็บยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นลมนะฮะดูท่าทางแล้วเก็บนะนี่เป็นสวน มันปูนะครับ เป็นไร่มันปู เป็นไร่ยอดมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่เก็บเวลาเก็บก็ต้องเก็บอย่างนี้ครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่เก็บนะฮะ เยอะเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับ เก็บนะฮะตอนนี้เก็บ